เอ๊ะพอแล้วพอแล้วเว้ย โอ้แน่แน่ โอ้ พี่ พอพอพอเอ๊ะ มันหยอกมัน มันหยอกอยู่แต่มันเอาจริงนี่นั่นเอ๊ะ ไปไปไปพอแล้วไป ไม่ต้องเล่นกับมันแล้ว โอ้ นี่นี่เฮานี่ ต่อมาต่อ รถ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  อ้าว
น้องยองเปล่า
อาทิตย์กบเป็นยังไง
สวัสดีครับ
สบายดี
สำสำบายดีครับสำบายดี
สบายดีหลาย
เออ <coughs> ออกพรรษานี่ได้ไปกาฬสินธุ์อยู่ดิ
อยู่อำเภออำเภอหยังครับ
จำบ่ได้
<laughs> ครับ
เอาให้จำได้ก่อนแล้วค่อยบอก
แต่ว่าฮู้ว่ากาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
ครับ อย่าลืมเด้อ ยังอีกนั่นมายังรถทางไหน
อืม
กาฬสินธุ์แน่นอนครับออกพรรษานี่รายงานอยู่
แล้วไหนคาดอยู่
ครับผม
อ่า
เอาคาดมาแม่รู้นะเอาคาดมาตั้ง เมื่อกี้เนี่ยที่ว่าไอ้เนี่ย
งาม
สวยงาม ครับวันนี้ พี่กิ่งไอทีพี่กิตนะครับ พี่กบมา กอไก่ เอฟ ซี แฟนพันธ์แท้พ่อใหญ่ครับมา ถ่ายภาพนะครับมา หาพ่อใหญ่ครับผม ขอโชคขอชัยกับพ่อใหญ่วันนี้ ที่บ้าน SRITHAPTHAI นะครับผมพ่อใหญ่ คำคูณอยู่กับลูกกับหลานนานๆนะครับผม สวยงามมากครับผมอ่าโอเคครับ ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะครับผม ครับ บารมี บาทถอย อ่า ถอยนี่ มึนดิ ไม่ได้ตัดหญ้าออกนี่หกหลาย มีตลาดนัดขายเสื้อผ้านะบ่ บ่ อุดหนุนอุดหนุน เจ้ายักษ์น้อยครับผม ฮะ เอ๊ะ ไม่เอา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  เอ้ย เอ๊ะ
ตัวนี้ครับ กินอยู่มาน้ำเนี่ย อ่ากิน
เขาเอาให้กินเลย
จะแสดงว่ากิน
เก็บสาย อี คนดึงสายนั่น บอกกินก็บ่ต้องกินเด้อบ่ให้กินได้นี่ อย่านักเลงหลายเถอะเว้ย เด็กน้อยทอกำปั้นนี่ ป้าเห็นไหม นั่นดึงสายลุกจ่อย พอแล้วไม่ต้องให้กินดอก ป้า พอแล้วพอแล้ว มันเด่นมันเด่น
สายเรียนนั่นนี่สายนี้
เด่นหลายกว่า
เวลาออกต้องถอยหลังออกนะครับ ครับ แล้วก็ถอยหลังออกครับ ตาต้องจ้องแล้วก็เข้าก้าวถอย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 ออกออกได้อยู่
มันเห็นคนหลายแล้ว
โอ้แม่นต้องได้ยุ่น
เออ จำควันเก่าไม่ได้บ่ เออ เอ๊ะ พอแล้วพอแล้วเว้ย โอ้แน่แน่ โอ้ พี่ พอพอพอเอ๊ะ มันหยอกมัน มันหยอกอยู่แต่มันเอาจริงนี่เอ๊ะ ไปไปไปพอแล้วไป ไม่ต้องเล่นกับมันแล้ว โอ้ นี่นี่เฮานี่ เราบอกแล้ว รถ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 
ฮะ
นึกมือเจี๊ยใช่ยังไง
ระวัง กินกิน
เออ นี่เอาหมอนี่ ไปย่างนี่เถอะโอ้ อันนั้นเล่นไงนี่ บอลำเด้อ
ลืมควานเก่าแล้วลืมควาน
เออ เดี๋ยวให้จีมาจัดการเออโน่นน่ะ โอ้ เนี่ยเออ โอ้หมอนี่ไปไปไป นี่นี่นี่เฮานี่นี่นี่ ยอมเหมือนกันแหละบัดนี้ ยอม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 บอกกล้าเล่นน้ำแล้วจังสิ
เอาโอ้บัตรคลิปจะ
เออมือเจียนะหาบ่เราบ่ได้ใจ มือเซิร์ชไปถึงเงี้ยจ้ะถ่ายเลย
จับจับงา
อ่ะ
สวยไหม พ่อใหญ่ใจดี
พ่อใหญ่พ่อใหญ่จับงานพ่อใหญ่เร็ว
จับงาจับงาแล้ว
เอา
พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ใจดีเลย พ่อใหญ่ใจดีเลย เนาะ
เอา ถอย
พลันมา
เอา
พลันมาหาพ่อมา ไม่กลัว พ่อใหญ่ใจดีเลย
เอา อ่าฮะ
โอ้โห
ไม่ต้องกลัวหรอกลูกพ่อใหญ่ใจดีพี่ไก่
เอา
หนึ่งสอง
ไหน
เอา
ไหน
มามา
หนึ่งสองสาม
โอเคเนาะอ่ะมา
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพ่อใหญ่
รองเท้า
บ๊ายบาย พ่อใหญ่ก่อน
บ๊ายบาย ไป
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายเร็ว อ่าไป
ป่าป่าป่า
ได้เจอพ่อใหญ่แล้ว